สวัสดีครับ ผมเป้ฟอร์ดโซโล่นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องโปรแกรมการขยายเวลาการรับประกันนะครับ เรียกว่าโปรแกรม Ford Care แบบ Go Package นะครับว่าตัว Ford Care เนี่ยครอบคลุมอะไรอะไรบ้าง สิทธิประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับมีอะไรบ้าง และกลุ่มอะไหล่ที่ Ford Care คุ้มครองเพิ่มเติมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ และ Ford Care คืออะไร เราจะมาดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูเลยนะครับว่าตัว Ford Care เนี่ยคือโปรแกรมการขยายเวลาการรับประกันนะครับ ให้ความคุ้มครองโดยครอบคลุมกลุ่มอะไหล่ที่สำคัญมากกว่า 1,000 รายการ รวมถึงเครื่องเสียงและกลุ่มอุปกรณ์ไฮเทคที่ติดมาพร้อมกับตัวรถยนต์จากโรงงานนะครับ โดยการรับประกันคุณภาพของรถยนต์เนี่ยจะเริ่มให้ความคุ้มครองทันทีหลังจากการรับประกันคุณภาพ รถยนต์จากโรงงานสิ้นสุดลง ของการคุ้มครองของโรงงานจากเดิมเนี่ยมีอยู่ 5 ปี 150,000 กิโลใช่ไหมแต่ถ้าเราซื้อแพ็กเกจเป็น Ford Care เนี่ยจะคุ้มครองได้สูงสุดอยู่ที่ 7 ปีหรือ 250,000 กิโลนะครับ เพิ่มมาอีก 100,000 กิโลเลย แล้วไอ้ตัว Ford Care ตัวเนี้ยหลังจากที่ลูกค้าซื้อแล้วเนี่ยรู้ไหมครับว่ามันสามารถเพิ่มมูลค่าของตัวรถให้กับลูกค้าได้ด้วยนะครับ อย่างถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้ไปในระยะเวลาหนึ่งต้องการ ขายเนี่ย ต้องการขายต่อนะครับ ตัว Ford Care เนี่ยจะเพิ่มมูลค่าให้กับตัวรถครับ เพราะว่าไม่ว่าเราจะเข้าไปเช็คระยะไป service ตอนไหนนะจะมีข้อมูลทั้งหมดเลย และการขยายเวลาการรับประกันเนี่ยจะมากขึ้นด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่ากรณีรถเสียมีปัญหานะครับ ทาง Ford เนี่ยจะเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งทีเลยทั้งเซ็ตเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือว่ากลุ่มอะไหล่ที่ครอบคลุม ปะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า ในกลุ่มของ ตัว Ford Care เนี่ยที่ คุ้มครองเนี่ยมีกลุ่มอะไรบ้างนะครับ รายการอะไหล่ที่คุ้มครองนะครับ ก็เป็นแบบ Go นะครับ อย่างแรกครับกลุ่มเครื่องยนต์ เดี๋ยวเรามาดูกันกลุ่มเครื่องยนต์มีอะไรบ้าง ชิ้นส่วนที่ถูกหล่อลื่นภายในทั้งหมดนะครับ เสื้อสูบ ฝาสูบ หัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซล รางหัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซล ปั๊มหัวฉีดนะครับ ปั๊มน้ำมันดีเซล ยางแท่นเครื่อง ล้อช่วยแรง คือจริงๆ อย่างที่ผมบอกไปว่ามันครอบคลุมเป็นพันรายการเลย ซึ่งอาจจะอ่านไม่หมด ผมจะยกเป็นหัวข้อละกันว่ากลุ่มเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีเช่น เฟืองล้อช่วยแรงนะครับ ฝาสูบ เสื้อสูบ อ่างน้ำมันเครื่อง เสื้อวาล์วน้ำเนี่ย ตรงนี้ Ford Care ครอบคลุมนะครับ ต่อมาในเรื่องของกลุ่มเกียร์นะครับ ชิ้นส่วนที่ถูกหล่อลื่นภายในทั้งหมดนะครับ ท่อ converter นะครับ เสื้อเกียร์ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ จุดเชื่อมต่อเกียร์ โมดูลระบบเกียร์นี่ อันนี้คือยกตัวอย่างของในเรื่องของระบบเกียร์นะครับ แล้วก็ระบบไฟฟ้านะครับ อัลเทอร์เนเตอร์นะครับ ชุดเครื่องเสียงคุณภาพสูง นาฬิการะบบควบคุม track 4 wheel drive ครับ เซ็นเซอร์ตำแหน่งเบาะคนขับอะไรอย่างนี้นี่ ของเรื่องระบบไฟฟ้าเนี่ยก็จะ ครอบคลุมอย่างเช่นพวกเกจวัดอุณหภูมิตัวควบคุมแรงดันไฟฟ้าเนี่ยก็จะครอบคลุมนะครับ ต่อมา กลุ่มระบบส่งกำลังหน้าหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลาขับแผ่นรองหรือว่าหัวเพลาขับ แล้วก็ดุมล้อด้านหน้าเนี่ยอัตโนมัติของระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับเฟืองท้ายระบบขับเคลื่อนระบบกลุ่มส่งกำลังหน้าหลังเนี่ยเราก็ครอบคลุมนะครับต่อมานะครับ ระบบควบคุมไอเสียนะครับ ชุดวาล์วควบคุมอากาศวาล์วสูญญากาศนะครับ ก็ประมาณนี้ที่ครอบคลุมจริงๆมันเยอะกว่านี้มากอย่างที่ผมบอกว่าเป็นพันรายการเลย ซึ่งผมคงมาแนะนำจำไม่ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ผมจะบอกว่าไว้เป็นหัวข้อกลุ่มระบบปรับอากาศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแอร์อย่างนี้ก็มีการคุ้มครองนะครับ ระบบบังคับเลี้ยวก็คุ้มครอง ระบบความปลอดภัยนะครับ ชุดโมดูลถุงลมนิรภัยอย่างนี้นี่ก็คุ้มครอง ถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหานะครับ ตรงนี้ Ford เปลี่ยนให้เลยนะครับ กรณีที่ซื้อโปรแกรม Ford Care เนี่ยระบบเบรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นรองชุดเบรกหม้อลมเบรกอะไรประมาณนี้ วาล์วผสมชุดปั๊มแม่ปั๊มเบรกอะไรอย่างนี้ก็คุ้มครองนี่ถ้าผมให้ดูเนี่ยมันเยอะมากเลยนะนี่รายการที่ครอบคลุม อยากให้ลูกค้าลองถ้าสนใจเป็น Ford Package ไอ้ Ford Care ตัวเนี้ยอยากให้ลองมารับโบรชัวร์ตัวนี้ไปจะได้รู้ว่า มันครอบคลุมอะไรจริงๆทั้งหมดบ้างนะครับ นี่ระบบเสียงระบบไฮเทคเทคโนโลยีความปลอดภัยเนี่ยครอบคลุมหมดเลยนะครับ มาแล้วเรามาดูในเรื่องของผลประโยชน์ของลูกค้าที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ จากการที่เราเนี่ย ซื้อ Ford Care นะครับ อย่างแรกเลยครับฟรีบริการให้คำปรึกษาด้านเทคโนโลยีนะครับตลอด 24 ชั่วโมงในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุหรือว่ารถเสียนะครับ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อปี ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินในกรณีที่ล็อกรถโดยไม่ตั้งใจ ถ้าท่านมีกุญแจสำรองเจ้าหน้าที่จะประสานงานเพื่อนำกุญแจสำรองไปยังสถานที่ที่รถเกิดเหตุภายในระยะทาง 20 กิโล นะครับ บริการเติมน้ำมัน 1 ครั้งต่อปี ไม่จำนวนไม่เกิน 10 ลิตรนะครับตรงนี้ก็มีบริการเติมน้ำมันให้ด้วยนะครับฟรีบริการยกลากรถไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับกรุงเทพและปริมณฑลต่างจังหวัดฟรีบริการยกลากรถไปยังผู้จำหน่ายฟอร์ดที่ใกล้ที่สุดนะครับ แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้ตัวรถนะครับ กรณีที่ต้องการลูกค้าต้องการขายต่อ ลูกค้าจะสบายใจกับค่าใช้จ่ายที่ควบคุมได้นะครับ เพราะว่าโปรแกรม Ford Care เนี่ยเพิ่มความสบายในการเป็นเจ้าของรถ Ford ให้ยาวนานยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายหรือการซ่อมแซมโดยไม่คาดคิดที่อาจจะเกิดจากในอนาคต โปรแกรม Ford Care เนี่ยจะให้ความคุ้มครองในชิ้นส่วนอะไหล่ที่เกิดจากข้อบกพร่องทางกลไก หรือระบบไฟฟ้าที่อาจเกิดจากการ สึกหรอจากการสิ้นสุดการรับประกันจากโรงงานนะครับ สำหรับในเรื่องของโปรแกรม Ford Care นะครับที่เป็นการขยายเวลาการรับประกัน มีโปรแกรม Ford Care อีกแบบหนึ่งด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเรื่อง Ford Care ก็หากลูกค้าที่ต้องการออก Ford นะครับ ต้องการออก Ford Next Gen เนี่ยแล้วต้องการขยายการรับประกันขึ้นก็ลองมารับโบรชัวร์ดูนะครับ แล้วก็ลองนำไปดูว่า Ford Care เนี่ยคุ้มค่าแค่ไหนนะครับในเรื่องการรับประกันในเรื่องการขยายการรับประกันจากเดิมเนี่ย5 ปี 150,000 กิโลก็เยอะแล้ว เพิ่มเป็น 7 ปีหรือ 250,000 กิโล เพิ่มมาอีก 250,000 กิโลเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้งานรถหนักๆแหละผมคิดว่าไอ้ตัวโปรแกรม Ford Care ตัวเนี้ยมันทำให้เราได้เปรียบนะครับ มันทำให้เราให้รถเรามีมูลค่าสูงยิ่งขึ้น แล้วก็หากว่าหลังการรับประกันของโรงงานสิ้นสุดลงเนี่ยแล้วเราซื้อ Ford Care ไป ถ้าเกิดว่ากลุ่มอะไหล่ที่ เขามีการรับประกันเกิดบกพร่องเกิดมีปัญหาขึ้นมาทาง Ford เคลมใหม่ให้เลยนะครับ เปลี่ยนใหม่ให้เลย ก่อนจากกันไปนะครับ ในเรื่อง Ford Care เนี่ยผมฝากช่องทาง YouTube เป้ขาย Ford นะครับ หรือเป้ฟอร์ดโซโล่นะครับ @เป้ฟอร์ดโซโล่เวลาค้นหาใน YouTube เบอร์ผม 0927970808 นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตามในคลิปถัดๆไป ผมจะนำข้อมูลดีๆ ในเรื่องของ Ford trick เล็กๆ น้อยๆหรือว่าเป็น trick ใหญ่ๆนะครับนำมาให้ลูกค้าทุกคนได้ดู ผมฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
You know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best.